สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผม วันนี้เราจะพามาเปลี่ยนหลอดไฟเกียร์ครับผม แล้วก็หลอดไฟหน้าปัดเวลากลางคืน เปิดไฟแล้วหน้าปัดไม่ชัดเจนนะครับผม ไม่สว่างครับ เดี๋ยวมาดูว่าเกียร์ตัวไหนมันขาดนะครับผม ก็เกียร์ 3 นะครับที่ขาดนะครับผม เดี๋ยวเรามาถอดเปลี่ยนกันนะครับผม อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีไขควงแฉกนะครับผม แล้วก็เป็นเบอร์ 14 ขันกระจกนะครับ หลอดไฟก็จะเป็นหลอดเล็กๆแบบนี้นะครับผม ครับ หลอดละ 5 บาท 10 บาทนะครับ ก็ไม่แพงนะครับผม ครับ เดี๋ยวเรามาถอดชุดหน้าออกก่อนนะครับผม ครับ เปลี่ยนง่ายๆด้วยตัวเองนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นตัว LED นะครับผม ตัว 2019 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบงัดนะครับผม ก็จะเป็นกิ๊บล็อกอยู่ด้านซ้ายขวานะครับ เป็นกิ๊บล็อกพลาสติกนะครับผม ก็เราใช้ไขควงแบนนะครับ งัดออก ไขควงแบนสอดเข้าไปด้านในแบบนี้นะครับ ก็จะถอดยากหน่อยนะครับ เพราะว่ากิ๊บล็อกน่าจะแน่นครับ รถยังไม่เคยถอดนะครับผม ครับ ถอดออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ กิ๊บล็อกก็จะติดอยู่ด้านในนะครับผม ตรงนี้เราค่อยถอดมาใส่ไอ้เจ้าตรงนี้เอานะครับผม ก็น็อตก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ห้าหกตัวนะครับผม เรียบร้อยแล้วก็มาดึงหัวออกนะครับผม คราวนี้ ครับ วันนี้ก็ไม่มีคนมาถือกล้องให้นะครับ ก็เลยทำคนเดียวนะครับผม ครับออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูแผงไฟเกียร์ด้านล่างนะครับผม ก็ให้เรานับเอานะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์หนึ่งนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวนี้ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยว ส่วนไฟหน้าปัดก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผม ไฟหน้าปัดน่าจะขาดหลอดหนึ่งนะครับผม หลอดฝั่งขวานะครับ ครับตัวนี้เป็นไฟเกียร์สามนะครับ ขาดหลอดหนึ่งนะครับผม ก็จะดึงออกมาครับง่ายๆครับแบบนี้ครับ นี่ครับ สองหลอดนะครับผม ครับเวลาเสียบก็ให้ตรงขั้วนะครับ มันจะมีขั้วของมันนะครับผม ตรงนี้เราก็มาเปิดไฟเกียร์ดูนะครับ ตรงนี้เป็นไฟหน้าปัดนะครับผม เสียบเข้าไปด้านในก่อน นี่จะเป็นไฟเกียร์สามที่หลอดมันขาดเมื่อกี้นี้นะครับผม มาดูครับคราวนี้ก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเช็คกันอีกรอบนะครับ ก็ครบนะครับผม ไฟหน้าปัดก็ขึ้นแล้วนะครับ นี่ครับ แต่ก่อนมีฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะครับผม หลอดฝั่งนี้ขาดนะครับ หลอดฝั่งนี้จะสว่างกว่า น่าจะเป็นหลอดใหม่กัน เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนอีกรอบก็ได้นะครับผม มีหลอดเหลืออยู่ ครับก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการเปลี่ยนหลอดไฟเกียร์ไฟหน้าปัด ครับเรียบร้อยเราก็มาประกอบเข้าที่เดิมเหมือนเดิมครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ